Good morning. This is a final call from Air Flight DD 929402 DD 9402 bound for Sakon Nakhon Airport.
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็ก ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ และผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่ง
Passenger please board at gate number 45. You are at gate number 45 immediately.
ขณะนี้อาจารย์จะพาท่านผู้ชม เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปไหว้พระพุทธบาทสี่รอย จังหวัดเชียงใหม่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวตามอาจารย์ไป เดินทางไปพร้อมๆกันได้เลยจ้ะ
Ladies and gentlemen, welcome to Chiang Mai.
เมืองเชียงใหม่ หรือนพบุรีศรีนครพิงค์ เป็นศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรล้านนามาตั้งแต่สมัยของพญามังราย ก่อนที่จะมาสร้างเมืองนครเชียงใหม่ ได้เข้าตีเมืองหริภุญชัย ซึ่งขณะนั้นพญายีบาปกครองอยู่ พญามังรายครองเมืองหริภุญชัยอยู่ได้ประมาณ2 ปี เมื่อพญามังรายได้เมืองหริภุญชัยแล้ว ได้ประทับอยู่ระยะหนึ่ง แล้วยกให้อ้ายฟ้าไปปกครองแทนพระองค์ โดยพระองค์ได้สร้างเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ชื่อเมืองว่าชแว แต่ทว่าเมืองนี้เกิดภัยน้ำท่วมบ่อยครั้ง จึงได้ย้ายมาสร้างเมืองอีกเมืองหนึ่ง คือเวียงกุมกาม ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสารภีในปัจจุบัน ต่อมาเมืองนี้ก็เกิดน้ำท่วมอีกครั้ง ไม่เหมาะที่จะเป็นเมืองหลวงถาวรได้ จึงได้พยายามแสวงหาทำเลภูมิประเทศเพื่อสร้างเมืองอีกครั้ง ในที่สุดทรงพบบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง ตอนเหนือของเวียงกุมกาม บริเวณเชิงภูเขาสุเทพ จึงได้เชิญพระสหายของพระองค์มาช่วยคิดการสร้างเมือง คือพญาร่วง หรือพ่อขุนรามคำแหง แห่งเมืองสุโขทัย และพญางำเมือง แห่งเมืองพะเยา เมื่อสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 1839 จึงให้ชื่อเมืองนี้ว่า นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครอง และศูนย์กลางความเจริญของล้านนา นครแห่งนี้จึงได้เจริญวัฒนา เป็นหลักในการปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ และเป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรมล้านนาสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ก่อนที่อาจารย์จะพาท่านผู้ชมไปสักการะพระพุทธบาทสี่รอย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์ได้พาท่านผู้ชมมาศาลหลักเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาสักการะเสาอินทขิล ซึ่งเป็นเสาหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก และสถานที่แห่งนี้มีเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ และพระพุทธรูปที่สำคัญ เดี๋ยวตามอาจารย์ไปสักการะ และขอให้ท่านผู้ชมร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน เดี๋ยวตามอาจารย์ไปสักการะพร้อมๆกันจ้ะ
วัดเชียงมั่น พระพุทธศาสนสถานอีกแห่งหนึ่ง ที่ได้ถือว่ามีความสำคัญสำหรับชาวเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่ง วัดที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่ และถือเป็นวัดแห่งแรกในเขตกำแพงเมือง เมื่อพญามังรายมหาราชสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 1839 พระองค์ทรงยกพระตำหนักที่ประทับชื่อ ตำหนักเชียงมั่น ถวายเป็นพระอารามใหม่ ชื่อว่าวัดเชียงมั่น วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่สำคัญของเชียงใหม่ คือพระเสตังคมณี หรือพระแก้วขาว ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวเชียงใหม่ นอกจากวัดเชียงมั่นจะมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่แล้ว ในฐานะที่เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในเขตกำแพงเมือง ก็ยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาอีกด้วย นอกจากนี้วัดเชียงมั่นยังเป็นสถานที่รวบรวมโบราณวัตถุจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ เจดีย์สี่เหลี่ยมผสมทรงกลม ฐานช้างล้อม พระอุโบสถ และหอไตร
ตำนานพระพุทธบาทสี่รอย ครั้งสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโคตมะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ได้เสด็จจารึกประกาศธรรม และโปรดสรรพสัตว์มายังปัจจันตประเทศ หรือประเทศไทยในปัจจุบัน พร้อมกับพุทธสาวก 500 องค์ และมีพระสารีบุตรเป็นประธาน ได้เดินมาบนยอดเขาทางตอนเหนือ และแวะฉันภัตตาหารอยู่บนเขาเวภารบรรพตแห่งนี้ แล้วสักครู่หนึ่ง หลังฉันภัตตาหารเสร็จ พระพุทธองค์ได้ทราบจากญาณว่า มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ในอดีต ประทับอยู่บนก้อนหินบนยอดเขา หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้พระดำเนินเสด็จ เพื่อไปดูรอยพุทธบาททั้งสามรอย แล้วต่อมาก็ประทับรอยพระพุทธบาทของพระองค์ รวมกันเป็น4รอย จึงเรียกว่าพระพุทธบาทสี่รอย ขณะนี้อาจารย์อยู่ที่วัดพระพุทธบาทสี่รอย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมานมัสการรอยพระพุทธบาททั้ง4รอย พระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก และมีพระพุทธรูปสำคัญภายในพระอุโบสถแห่งนี้ เดี๋ยวตามอาจารย์ไปสักการะพร้อมๆกันได้เลยจ้ะ หลังจากพระพุทธองค์นิพพานล่วงมาแล้ว 2,000 ปี เทวดาทั้งหลายต้องการให้พระพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้ ได้เป็นที่รู้จักแก่คนทั้งหลาย จึงเนรมิตเป็นรุ้งตัวใหญ่หรือเหยี่ยว ลงจากภูเขาเวภารบรรพตแห่งนี้ แล้วมาโฉบไก่ของชาวบ้าน ต่อมาชาวบ้านก็เห็นเข้าก็โกรธมาก จึงตามเหยี่ยว เพื่อจะยิงเสียให้ตาย ต่อมาก็พบรอยพุทธบาททั้ง4รอย อยู่พื้นต้นไม้ ใกล้เคียงกับเถาวัลย์ ต่อมาลงจากเขาแล้ว ชาวบ้านดังกล่าวก็ไปบอกเล่าต่อกันมา จึงได้ชื่อว่าพระพุทธบาทรังรุ้ง หรือพระพุทธบาทรังเหยี่ยว สมัยหนึ่งพญามังรายมหาราชเสวยราชสมบัติในเมืองเชียงใหม่ได้ทราบข่าวนี้ จึงมีพระราชศรัทธาเสด็จขึ้นไปสักการะบูชาพระพุทธบาทสี่รอย พร้อมด้วยพระราชเทวี เสนาและบริวาร เมื่อพญามังรายนมัสการเสร็จแล้วก็นำเอาบริวารของตนกลับสู่เมืองเชียงใหม่ อยู่เสวยราชสมบัติจนสิ้นอายุขัย สมัยพญาธรรมช้างเผือกผู้ครองนครเชียงใหม่ ขึ้นไปสักการะบูชาพระพุทธบาทสี่รอย ก็ได้สร้างพระวิหารครอบพระพุทธบาท โดยมุงหลังคาชั่วคราวไว้ พุทธศักราช 2472 ครูบาศรีวิชัยหรือนักบุญล้านนา ขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทสี่รอย แห่งนี้ก็ได้รื้อพระวิหารชั่วคราว ที่พญาธรรมช้างเผือกสร้างไว้ แล้วสร้างพระวิหารครอบรอยพระพุทธบาทให้ใหม่ โดยฉาบปูนครอบรอยพระพุทธบาทเดิมไว้ เพื่อรักษาพระพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้ ให้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาตลอดไป ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า พระพุทธบาทสี่รอย มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก และประเทศไทยเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังคำกล่าวที่ว่าสุวรรณภูมิ หรือแผ่นดินแห่งทองคำ แม้แต่หลวงปู่ตื้อ พระอริยเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อย่างยวดยิ่งแห่งวัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดนครพนม เมื่อครั้งยังเที่ยวธุดงค์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยเช่นกันว่า พระพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งมหาภัทรกัปที่มีความสำคัญที่สุดในจักรวาล เบื้องหน้าของอาจารย์นี่คือรอยพระพุทธบาท ของพระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ ท่านผู้ชมสังเกตว่ารอยพุทธบาททั้ง4รอยนี้ ซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันทั้ง4พระองค์ นี่คือความมหัศจรรย์และเป็นพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง แล้วท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าทำไมรอยพระพุทธบาททั้ง4รอยจึงมีขนาดไม่เท่ากัน เพราะในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์นี้มีพระวรกายขนาดที่แตกต่างกัน รอยพระพุทธบาทจึงมีขนาดแตกต่างกัน แล้วในลำดับต่อไปพระพุทธเจ้าองค์ที่5เมื่อมาประสูติ องค์พระศรีอริยเมตไตรก็จะมาประทับรอยพระพุทธบาท รอยที่5ก็จะสมบูรณ์ ภายในภัทรกัปก็จะมีพระพุทธเจ้าครบทั้ง5พระองค์ แล้วเดี๋ยว ขอให้หลวงพ่อช่วยอธิบายคร่าวๆประวัติแล้วก็ความเป็นมาคร่าวๆว่ารอยพุทธบาทนี้มีมาเช่นไร และอยากจะฝากสิ่งใดถึงพุทธศาสนิกชน ก็เรียน ท่านได้พูดได้เลยจ้ะ
สาธุ ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ตามที่ท่านเห็น และในประวัติศาสตร์ในพระไตรปิฎกก็ดี ผู้ใดที่ได้มากราบนมัสการรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้น ไม่มีโอกาสที่ได้ลงอบายภูมิ ทุกท่านที่มานมัสการณโอกาสนี้ ด้วยความระลึกนึกถึงพระคุณหาประมาณไม่ได้ ทรงกระทำบารมีนับชาติมิถ้วน ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจาก สังสารวัฏ เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ บริสุทธิคุณและพระปัญญาธิคุณ พร้อมขอกราบพระธรรมที่องค์สมเด็จพระศาสดา ทุกๆพระองค์ ได้ประทับรอยพระบาทณโอกาสนี้ ก็ขอเรียนเชิญชวน ญาติโยม ทั้งหลาย ร่วมมากราบนมัสการณที่นี้ และวิดีโอวันนี้ สามารถนำทางท่าน เข้าสู่ธรรมอันสูงสุดขององค์สมเด็จพระศาสดา และประวัติความเป็นมาของ พระบาทสี่รอยนี้ ก็ได้จารึกไว้ แห่งนี้เช่นกัน ถ้าท่านใดสนใจ ต้องโปรดติดตามด้วยตัวเองหรือมาณที่นี้ แล้วท่านจะพบกับความสุขอันหาประมาณไม่ได้ ท่านอยู่บริเวณนี้ท่านจะมีความรู้สึกเย็นกาย สบายกาย สบายใจ สิ่งเหล่านี้ หาความสุขอื่นเปรียบประมาณมิได้เลยฉันนี้เป็นต้นขอเจริญพร
ขอขอบคุณ
สาธุ
พระคุณเจ้า ขณะนี้อาจารย์อยู่ที่วัดปางมะโอ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และที่อยู่ด้านข้างอาจารย์นี่คือรอยพระพุทธบาทจำลอง อายุหลายพันปี ซึ่งถูกขุดพบณสถานที่แห่งนี้ ท่านผู้ชมลองมองมีความเก่าแก่ และภายใน บนรอยพุทธบาทก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นมงคล อยู่โดยรอบ และตรงนี้ก็คือธรรมจักร ผู้ชมลองมองมีความศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งนี้ถูก ขุดพบในดินแดนของประเทศไทยนี่เอง ที่ว่านวดอะนะนวดแบบ
ขอความกรุณาติดป้ายดังกล่าวให้ชัดเจน และแสดงตัวต่อพนักงานต้อนรับภาคพื้นครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, fly through gate.
Arya Avalokitesvara Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramitam Charam Charamano Viya Avalokitesvara Panchaskandha Asatascha Swabhava Sunyam Pashyati Sma Iha Shariputra Rupam.